จนถึงขณะนี้คนไทยที่ลักลอบข้ามแดนเข้ามาหลังจากไปทำงานหรือไปเที่ยวในสถานบันเทิงในประเทศเมียนมาติดเชื้อรวมกัน 10 คนแล้วนะครับเฉพาะวันนี้เพิ่มขึ้นมาใหม่อีก 6 คนนะครับ
ค่ะผู้ติดเชื้อบางคนนั้นเดินทางเข้ามาในกรุงเทพเพื่อเดินทางต่อไปจังหวัดอื่นนะคะบางคนก็มาตรวจพบเชื้อที่ย่านบางนาแต่กรมควบคุมโรคก็ยังมั่นใจว่าไม่ต้องล็อกดาวน์เพราะว่าตามผู้สัมผัสได้เร็วค่ะ นายแพทย์โสภณ เอี่ยมสิริถาวรผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรคเปิดเผยว่าจากการสอบสวนโรคเพิ่มทำให้วันนี้พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เป็นหญิงไทย 6 คนทั้งหมดเดินทางและติดเชื้อมาจากเมียนมา ทำให้ขณะนี้มีผู้ป่วยที่มาจากเมียนมาแล้ว 10 คน คนที่ 1 ที่จังหวัดพะเยาตรวจพบเชื้อเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม โดยวันที่ 1 ถึง 26 พฤศจิกายนทำงานที่สถานบันเทิงวันจีวันจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมา จากนั้นวันที่ 27 พฤศจิกายนเข้ามาไทยผ่านช่องทางธรรมชาติ คนที่ 2 อายุ 21 ปีที่กรุงเทพมหานครวันที่ 17 ถึง 27 พฤศจิกายนไปเที่ยวโรงแรมวันจีวันที่เมียนมาพร้อมเพื่อนสนิท 1 คน อาศัยอยู่ที่จังหวัดพิจิตรวันที่ 28 พฤศจิกายนเดินทางเข้าประเทศผ่านช่องทางธรรมชาติอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเริ่มมีไข้เจ็บคอมีน้ำมูกวันที่ 29 พฤศจิกายนไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งย่านบางนาและผลตรวจติดเชื้อโควิด -19 คนที่ 3 อายุ 25 ปีจังหวัดพิจิตรเดินทางไปเมียนมาช่วงเวลาเดียวกับผู้ป่วยคนที่ 2 วันที่ 28 พฤศจิกายนเข้าประเทศผ่านช่องทางธรรมชาติอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเหมือนกันคนนี้เดินทางโดยเครื่องบินจากสนามบินเชียงรายไปสนามบินดอนเมืองและต่อเครื่องไปจังหวัดพิษณุโลกเพื่อนมารับที่สนามบินกลับจังหวัดพิจิตรและตรวจพบเชื้อวันที่ 1 ธันวาคม คนที่ 4 อายุ 36 ปีที่จังหวัดราชบุรีตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 28 พฤศจิกายนอยู่ประเทศเมียนมาไปเที่ยวสถานบันเทิงวันจีวันเหมือนกัน 2 คืนและวันที่ 26 พฤศจิกายนเริ่มไอมีน้ำมูกเจ็บคอปวดกล้ามเนื้อแต่ซื้อยามากินเอง วันที่ 29 พฤศจิกายนเดินทางกลับไทยทางช่องทางธรรมชาติและเดินทางจากชายแดนไปสนามบินเชียงใหม่ขึ้นเครื่องบินลงที่สนามบินดอนเมืองใช้บริการแท็กซี่ไปสถานีขนส่งหมอชิดแล้วนั่งรถตู้ไปจังหวัดราชบุรีจากนั้นนั่งจักรยานยนต์รับจ้างไปตรวจเชื้อที่โรงพยาบาลเอกชนวันที่ 2 ธันวาคมผลตรวจยืนยันพบเชื้อโควิด -19 ส่วนผู้ป่วยอีก 2 คนอายุ 23 และ 25 ปีที่จังหวัดเชียงใหม่ไม่มีอาการอยู่ระหว่างการสอบสวนโรค แต่เป็นกลุ่มที่เดินทางไปทำงานในสถานบันเทิงที่เมียนมาเช่นกัน และพบว่าสถานบันเทิงแห่งนี้มีหญิงไทยเข้าไปทำงานกว่า100 คน นายแพทย์โสภณยืนยันว่ายังไม่พบความเสี่ยงที่จะเกิดการแพร่ระบาดในวงกว้างในประเทศ เพราะสามารถติดตามผู้สัมผัสได้เร็ว ยังไม่จำเป็นต้องใช้มาตรการล็อกดาวน์
ว่าแม้ว่าจะมีบางคนใน 10 คนนี้ไม่ได้สวมหน้ากากตลอดเวลานะครับ แต่ว่าก็พยายามรักษาระยะห่างอยู่ แล้วถ้าเกิดเราเป็นผู้ที่สวมหน้ากาก อยู่ตลอดเวลานะครับ ก็จะถือว่าอยู่ในกลุ่มที่เสี่ยงต่ำหรืออาจจะไม่เสี่ยงเลย ถ้าระยะห่างค่อนข้างมากนะครับ ดังนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนไม่ต้องวิตกกังวลในเรื่องนี้นะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องปฏิบัติตัวให้ถูกต้องในระยะนี้นะครับ เพราะว่ายังไม่มีการติดเชื้อจาก 10 คนนี้มายังคนไทยในประเทศไทยณเวลานี้นะครับ
นายแพทย์ธงชัยกีรติหัตถยากรรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขขอให้ประชาชนมั่นใจว่าจะไม่เกิดการระบาดหนักเหมือนช่วงต้นปีที่ผ่านมา ในช่วงเวลานั้นองค์ความรู้ในการดูแลผู้ป่วยยังไม่มากนักเพราะเป็นโรคใหม่ แต่ขอความร่วมมือประชาชนให้ปฏิบัติตัวตามมาตรการของสาธารณสุข และต้องเฝ้าระวังผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ หากพบว่าลักลอบเข้าเมืองและไม่ได้กักตัวให้